ไปแล้ว นี่ครับขึ้นภูมโนรมย์ครับฟรีนะครับใครจะหยอดตู้เท่าไหร่ก็หยอดจากลานจอดรถนะครับมีรถวิ่งขึ้นลงตลอด นี่ครับ นี่ก็จุดชมวิว เป็นจุดชมวิวนะครับเนี่ย นี่ มีพระองค์ใหญ่ นี่ ขึ้นไปไหว้พระได้เลยนะครับ นี่ครับจากลานจอดรถเขาก็วนศาลานี่ออกไปนี่ก็ที่เราขึ้นมานะครับ ห่างจากเมืองแค่3 โล 4 โลนะครับ นี่แต่แล้วก็ถ้าพวกเราไม่ขึ้นภูตรงนี้เราก็เดินมาด้านซ้ายเนี่ยไปดู ครับ นี่ครับ เนี่ยมีสวนให้เดินลงด้วยนะครับ
ลงนี้เลยแมว
อันนี้จะเป็นร้านกาแฟ นี่ร้านกาแฟครับเนี่ย ใช่ไหมเดินไปดู ไม่ใช่ฮะ ยังสร้างไม่เสร็จ อ๋อให้เดินไปดูพญานาคได้ แล้วก็มีร้านกาแฟ นี่ครับทางลงมาเบี่ยงซ้าย นี่ครับก็จะไป เขาไปถ่ายรูปพญานาคกัน ผู้ใหญ่ก็จะเหนื่อยหน่อยแต่ก็มาได้ครับคุณป้า อายุเยอะก็มาได้ครับ เนี่ยเราออกมาจากลิฟต์นะครับเดินขึ้นเขามาก็เหนื่อยนะเขามีน้ำให้กินฟรีด้วยต้องกินน้ำหมด2 ขวดแล้วเนี่ย ขึ้นมาชั้น4นะครับต้องถอดรองเท้านั่นจุดชมวิวพญานาคที่ไป นู่นฝั่งลาว นี่ครับ เขาก็มีให้ไปแตะมือพระ ด้วยนะครับนะ นี่แตะพระองค์ท่าน นี่ครับ ที่ฝั่งลาว